ข่าวด่วนทุกคน ติด 5 ในมาแรงภายใน 6 ชั่วโมง เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับบทเพลงใหม่ของบอสโจยมนินทร์นะครับ กับบทเพลงสายเลือดนักสู้ครับ ก่อนอื่นเลยครับทุกคนต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ กับทางด้านค่ายเพลงสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดครับต้องบอกว่าปล่อยเพลงอย่างตัวพ่อของบอสโจยมนินทร์ออกมาครับทุกคนเรียกได้ว่า FC แฟนคลับครับทุกคนก็เข้าไปให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียวนะครับ ยอดกดไลค์กดแชร์นี่คือเยอะมากๆ อย่างที่บอกครับทุกคนว่าบทเพลงเพลงนี้นะครับ เข้ากับใครหลาย ๆ คนนะครับ แล้วก็ทำให้หลาย ๆ คนนะครับ นึกถึงคุณพ่อแล้วก็คิดถึงคุณพ่อ คุณพ่อคือฮีโร่นะครับของใครๆหลาย ๆ คนนั่นเองเรียกได้ว่าเสียงของบอสโจนะครับก็โอ้โหทำให้หลายคนเนี่ยอินตามครับทุกคนแล้วก็ทำให้เพลงนี้นะครับโอ้โหทะยานสู่นะครับ5ในมาแรงภายในไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นครับ อย่างที่บอกครับทุกคนว่าเพลงนี้นะครับทุกคนบอสโจยมนินทร์เนี่ยก็คือตั้งใจมากๆ และเพลงเพลงนี้นะครับตอนแรกเนี่ยบอสโจก็พูดเอาไว้เนาะแบบถ่อมเนื้อถ่อมตัวว่าจะติดในมาแรงหรือเปล่า เพราะว่าเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่ใช้ร้องโชว์บนเวที แล้วก็อาจจะเป็นบทเพลงที่เฉพาะนะครับเฉพาะตัวเองใช่ไหมครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอุ้มอิ้มได้พูดไปแล้วนะครับกับคลิปเมื่อเช้านี้ว่าเพลงนี้เนี่ยไม่ใช่เพลงเฉพาะเลยทำให้ใครหลาย ๆ คนครับทุกคนคิดถึงพ่อแล้วก็น้ำตาไหลไปตามๆกันนะครับ บทเพลงเพลงนี้ครับทุกคนมีฉากฉากหนึ่งครับที่ต้องบอกว่า 1 ภาพแต่ล้านความรู้สึกมากๆเลย นั่นก็คือนะครับฉากที่น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องเอามือนะครับไปประกบมือของคุณพ่อนะครับ ซึ่งบอสโจยมนินทร์ครับทุกคนก็มีการรวมพลังสายเลือดนักสู้ นั่นก็คือสมาชิกในวงของตัวเองนั่นเองครับ รวมถึงน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงด้วยครับทุกคนที่ได้แสดงใน MV เพลงนี้ด้วยนะครับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนี่ยก็เปรียบเสมือนเลือดนักสู้ครับที่ถูกถ่ายทอดมายังบอสโจยมนินทร์นั่นเองครับทุกคนโอ้โหวันนี้นะครับต้องบอกเลยนะครับว่า FC แฟนคลับเนี่ยก็ช่วยกันดันช่วยกันแชร์แบบสุดๆเหมือนกันสำหรับเพลงใหม่ของบอสโจยมนินทร์นะครับตอนนี้ครับทุกคนต้องบอกว่าโอ้โหยอดคนกดไลค์เนี่ยหลักหมื่นกันเลยทีเดียวนะครับยอดคอมเมนต์คือเยอะมากๆ อย่างที่บอกครับทุกคนว่าทุกคนเนี่ยคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับว่าแอบร้องไห้แล้วก็คิดถึงคุณพ่อนะครับและเพลงนี้ครับทุกคนก็ทะลุแสนกว่าวิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและเชื่อว่าเพลงนี้ทะลุล้านนะครับได้แบบโอ้โหไม่ยากแน่นอนครับเพราะว่าเพลงนี้เนี่ยอุ้มอิ้มอย่างที่อุ้มอิ้มพูดเอาไว้นะครับว่าอยากให้เพลงนี้เป็นเพลงของมหาชน อยากให้คนที่นึกถึงพ่อจริงๆนะครับไม่ว่าพ่อจะยังอยู่หรือว่าพ่อเนี่ยจะไม่ได้อยู่แล้วครับทุกคนแต่เพลงนี้ก็เหมือนเป็นการที่ทำให้เราครับทุกคนมี แรงสู้เหมือนเป็นเพลงที่ทำให้คนทำงานนะครับทุกคนมีแรงฮึดสู้ขึ้นมาเพื่อครอบครัวอีกหนึ่งครั้งนั่นเองครับก็ถือว่าเป็นบอกเล่าเรื่องราวได้ดีมากๆเลยนะครับไล่เรียงมาเลยครับตั้งแต่ story เรื่องราวของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับก่อตั้งมายังไง เป็นอะไรที่คลาสสิกมากๆเลยนะครับทุกคนที่ทางด้านน้ำเพชรสตูดิโอเนี่ยได้มีการสื่อออกมาให้กับแฟนๆเนี่ยครับทุกคนได้ชมกันว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเป็นไปเป็นมายังไง และพ่อโจเนี่ยสู้นะครับตามรอยพ่อยังไงครับทุกคนและวันนี้อย่างที่อุ้มอิ้มข่าวกระแสเคยพูดเอาไว้นะครับทุกคนว่าทุกวันนี้บอกรักกันดีที่สุดครับทุกคนไม่ว่า เราเนี่ยจะอยู่ในสถานะไหนนะครับทุกคนอย่างคุณพ่อคุณหรือเหลือบางคนเหลือแค่คุณแม่ ก็บอกรักคุณแม่ครับทุกคนเพราะว่าทุกวันนี้ครับโอ้โหโรคภัยไข้เจ็บเยอะมากครับเนาะไม่รู้ว่าเราจะไปจากกันเมื่อไรบอกรักกันไว้ดีที่สุดนั่นเองครับนะเพลงนี้ก็ทำให้FC แฟนคลับเนี่ยฉุดคิดเหมือนกันให้เราเนี่ยหันกลับไปนะครับทุกคนดูแลคนที่บ้านหรือว่าเข้าไปนะครับห่วงใยทางด้านคุณพ่อคุณแม่มากยิ่งขึ้นนั่นเอง FC แฟนคลับก็มาคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับวันนี้ดีใจด้วยกับทางด้านบอสโจยมนินทร์สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคนซึ่งต้องบอกว่าเพลงนี้นะครับหลายคนบอกว่าอยากให้ลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง cover ใช่ไหมก็ไม่แน่ครับอาจจะมีโอกาสนะที่น้องอาจจะได้ cover เพลงนี้นะต้องบอกว่าเพลงนี้เพราะมากเลยนะทุกคนเนาะทุกคนไปฟังเลยเพลงของบอสโจยมนินทร์เนี่ยเพลงนี้ทำให้เรานึกถึงเสียงของบอสโจยมนินทร์ครับ ในบทเพลงจบแบบเท่ๆเนาะซึ่งบอสโจก็ใส่เต็มจริงๆครับสำหรับบทเพลงนี้นะครับก็ขอให้เพลงนี้ขึ้นแฮชแท็กหนึ่งในมาแรงครับอย่างที่บอกว่า คือโอ้โหสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเนี่ยไม่ว่าจะปล่อยเพลงไหนมานะครับเพลงนั้นก็ได้รับความสนใจมากๆและเชื่อว่าอีกไม่นานนะครับชาวต่างชาติเนี่ยจะไป react อย่างแน่นอนนะทุกคนเพราะว่าชาวต่างชาติจับจ้องนะครับทุกคนสำหรับค่ายเพลงสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดได้ว่าประสบความสำเร็จนะไม่ว่าจะปล่อยเพลงไหนออกมาก็ประสบความสำเร็จนะทุกคนเพราะว่ามีศูนย์หน้าดีอย่างพ่อโจนะครับแล้วก็น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับทุกคนที่ไม่ว่าจะปล่อยเพลงไหนออกมาครับทุกคนก็ฮิตติดหูนะครับเพลงนี้ก็ถือว่าเป็นเพลงมหาชนอีกหนึ่งเพลงก็ว่าได้กันเลยทีเดียวครับทุกคนทำให้หลายคนเนี่ยนึกถึงครอบครัวนั่นเองนะครับ ส่งกำลังใจครับไปให้ทุกคนก็แล้วกันเนาะที่มาคอมเมนต์อุ้มอิ้มเนาะก็บางคนก็บอกว่าตั้งแต่แบบว่าเกิดมายังไม่ได้เคยเจอหน้าคุณพ่อเลยอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนก็เคยมีคนคอมเมนต์แบบนี้อุ้มอิ้มก็ขอส่งกำลังใจเนาะไปให้ทุกคนสู้ๆก็แล้วกันนะครับถือว่าเพลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ย้ำเตือนจิตใจแล้วก็ทำให้คนไทยเนี่ยมีความสุขในวันนี้ทำให้คนไทยครับได้หันกลับไป นึกถึงครอบครัวอีกหนึ่งครั้งนั่นเองครับทุกคนก็เป็นเพลงของความสำเร็จนะครับทุกคนในวันที่ไม่มีพ่อแล้วนั่นเองสำหรับทางด้านบอสโจยมนินทร์ที่ได้มีการถ่ายทอดออกมานะครับให้กับ FC แฟนคลับเนี่ยได้ฟังกันครับทุกคนก็ถือว่าเป็นเพลงที่ดีมากๆแล้วก็สะท้อนสังคมแบบสุดๆกันเลยทีเดียวนะครับก็ได้เห็นแล้วนะครับทุกคนว่าทางด้านบอสโจยมนินทร์เนี่ยเขาถ่ายทอดออกมาได้ดีไม่ว่าจะเป็นน้ำเสียงครับทุกคน production ต่างๆก็ถือว่าทำถึงทำจึ้งแบบสุดๆกันเลยทีเดียวนะครับและเพลงนี้นะครับขาดไม่ได้เลยต้องขอชื่นชมครับทุกคนไปยังทีมงานเบื้องหลังต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำเพชรสตูดิโอนะครับทุกคนแล้วก็อาจารย์อันหมาหลงนะครับ ทนายเอครับทุกคนแล้วก็อำนวยการผลิตโดยบอสโจยมนินทร์ครับทุกคนต้องบอกว่าโอ้โห ทุ่มทุนสุดๆในการทำเพลงนี้ครับทุกคนเนาะก็คือไปเอาแบบว่าเรื่องราวในอดีตเนี่ยของพ่อโจเนี่ยครับทุกคนมาแล้วก็พ่อสงกรานต์ครับทุกคนเนาะมาบอกเล่าเรื่องราวผ่านหน้าจอนะให้กับทุกคนเนี่ยได้อินตามๆกันไปเลยนะครับทุกคนสำหรับเพลงนี้ก็โอ้เชื่อว่าขึ้นแฮชแท็กอันดับต้นๆแน่นอนครับตอนนี้ยอดวิวไหลเรื่อยๆเลยนะครับทุกคนซึ่งหลายคนเข้าไปฟังแล้วก็บอกว่าโอ้เสียน้ำตามากเลยอุ้มอิ้มนะครับเมื่อเช้านี้อุ้มอิ้มเนี่ยก็โอ้โหได้ฟังไปแล้วครับทุกคนก็อย่างที่บอกว่า1ภาพล้านความรู้สึกจริงๆนะครับสำหรับภาพของพ่อโจที่ได้มีการเอามือประกบกับลูกสาวอันนี้ก็เป็นฉากที่อุ้มอิ้มชอบมากๆเลยนะครับเนาะก็ขอให้เพลงนี้นะครับประสบความสำเร็จแล้วก็ตอนนี้เชื่อว่านะครับอีกไม่นานก็ขยับขึ้นชาร์ตของหลายๆเรดิโอแน่นอนนะครับสำหรับบทเพลง สายเลือดนักสู้นะครับซึ่ง คือมันเป็นเพลงที่ติดหูอะครับทุกคนนะชื่นชมจริงๆคนที่แต่งเพลงอะนะครับชื่นชมมากๆเลยเป็นเพลงที่ติดหูแล้วก็จำง่ายนะครับยิ่งพ่อโจเขาเป็นคนที่ชอบโปรโมทอยู่แล้วครับทุกคนในเรื่องของผลงานของตัวเองไม่ยากครับที่จะทำให้เพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงมหาชนให้ได้นั่นเองครับและตอนนี้ขึ้น5ในมาแรงแล้วครับทุกคนก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับขอแสดงความดีใจอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับ สายเลือดนักสู้ครับทุกคนสำหรับพ่อโจนะครับแล้วก็ต้องบอกว่า เพลงนี้เป็นเพลงที่ดีมากๆนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนตอนนี้ใครกำลังปั่นวิวใครกำลังแชร์เพลงใครกำลังเข้าไปฟังอยู่เรื่อยๆบ้างคอมเมนต์มาหน่อยนะครับหลายคนอินมากๆบางคนบอกว่าแค่แม่เนี่ยก็เข้าไปฟังประมาณ20รอบแล้ว30รอบ100รอบแล้วน้องอุ้มอิ้มนะครับแล้ววันนี้อุ๋งอิงนะครับก็ได้มาแชร์เพลงให้กับพ่อโจด้วยเนาะน่ารักมากๆเลยครับทุกคนลูกสาวก็ใช้แพลตฟอร์มส่วนตัวของตัวเองที่มีผู้ติดตามแบบหลายแสนนะครับแชร์เข้าไปนั่นเองครับทุกคนเนาะเพื่อให้ที่จะทำให้เพลงของพ่อโจเนี่ยติดมาแรงนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับเป็นกำลังใจให้กับอิมข่าวกระแสแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับบอสโจยมนินได้เข้าไปฟังเข้าไปแชร์เข้าไปเชียร์กันต่อนะครับสำหรับบทเพลงนี้6ชั่วโมงติดไปแล้ว5ในมาแรงปังมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนครับ